สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูหน้างานการทำรั้วคาวบอยค่ะ หลังจากที่เรารู้แนวเขตแดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการตั้งเสารั้วค่ะ ตัวเสารั้วและก็ตัวคานรั้วนะคะ เราสั่งมาพร้อมกันค่ะ ส่วนหลุมที่เราจะขุดทำรั้วคาวบอยนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะจะเป็นเนินเขาเล็กๆค่ะ การขุดหลุมของเรานะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ขุดไปแต่ละหลุมนะคะ คือเจอแต่งานหินทั้งนั้นค่ะ เราใช้เครื่องช่วยขุดเจาะนะคะ เมื่อเจาะดินขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ตั้งเสาค่ะ ตัวเสาจะมีน้ำหนักที่มากนะคะ ความสูงของเสานะคะอยู่ที่1เมตร70เซนติเมตรค่ะ ส่วนระยะห่างของช่องเสานะคะ อยู่จุดกึ่งกลางคือ2เมตร50เซนติเมตรค่ะ ตัวเสาปูนที่มีน้ำหนักมากแบบนี้นะคะ ต้องใช้คน หรือว่าช่างนะคะ ถึง2คนนะคะ ช่วยกันสอดเหล็กนะคะ แล้วก็หามลงหลุมค่ะ หลังจากที่ตั้งเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บางจุดเราก็จะเสียบคานมาด้วยค่ะ ทุกหลุมนะคะ เราต้องวัดเช็คระยะด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิด ระยะนะคะหนีกันเส้น2เส้นนะคะ ถ้าไปทุกหลุมนะคะ ก็จะทำให้มีปัญหาเวลาที่เราเสียบคานนะคะ ตัวคานนะคะ อาจจะหลุดหรือว่าไม่นั่งบน รูของเสาได้ค่ะ ขนาดรูหรือว่าบาทของช่องเสารั้วคาวบอยตัวนี้นะคะ จะมาพอดีกับขนาดของตัวคานรั้วค่ะ เวลาที่เราเสียบนะคะ ถ้าเกิดพื้นลักษณะเป็น พื้นที่ลาดเอียงแบบนี้นะคะ จะทำงานยากค่ะ ตัวหลุมไหนนะคะ ที่เป็นหลุมที่มีก้อนหินนะคะ ถ้าขุดไม่ลงจริงๆ คือเราจะต้อง ตัดเสาช่วยค่ะ เราไม่มีไฟฟ้านะคะ หน้างานตรงนี้นะคะ ต้องใช้ค้อนเคาะนะคะ แล้วก็จะใช้คีมตัดลวดนะคะ ช่วยในการตัดเสาค่ะ จากนั้นเราก็จะช่วยกัน ยกเสาตั้งลงไปในหลุมค่ะ หน้างานตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ตำบลหนองประดู่ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ออกรับงานต่างจังหวัดกันนะคะ ตัวเสารั้วแล้วก็คานรั้วนะคะ ที่มาส่งนะคะ ต้องใช้รถในการขนส่งถึง5เที่ยวเลยค่ะ ส่วนเครื่องเจาะดินเครื่องนี้นะคะ ทางทีมงานแม่น้องซันนะคะ ก็ ไปจัดหาจัดซื้อจากไทยวัสดุค่ะ ตัวเครื่องนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 7,990 บาทค่ะ หลังจากที่เจาะแล้วนะคะ ก็จะต้องใช้คนนะคะ ขุดขึ้นมาอีกรอบค่ะ ตัวเสารั้วที่อยู่ในระยะแนวลาดเอียงแบบนี้นะคะ เราก็จะตั้งเสานะคะ นำหน้าไปก่อนค่ะ แล้วก็จะทำการขึงเชือกเอ็นนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเสานะคะ ไปแนวเดียวกันค่ะ ถ้าหน้าเสาของเรานะคะ ไม่ตรงกันเราก็จะบิดหน้าเสาช่วยนะคะ เพื่อที่จะช่วยกันเสียบคานได้ง่ายขึ้นค่ะ จุดที่สูงสุดก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการขุดหลุม แล้วก็ไล่ระดับของหัวเสาลงมาเรื่อยๆนะคะ เครื่องมือที่ใช้ตักดินนะคะ ก็จะเป็นถ้วยแกงที่ได้มาจากชัยภูมิค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่ใบนะคะ สงสัยจะต้องใช้จานนะคะในการใส่แกงค่ะ ดูตัวอย่างหลุมนี้นะคะ หลุมนี้เป็นหลุมที่อยู่หัวมุมค่ะ เป็นหลุมที่ขุดยากอีกหลุมหนึ่งนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงสันเนินเขาพอดีค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นหัวมุมเราจะต้องขุดให้หลุมนะคะ กว้างกว่าปกติเป็น2เท่าค่ะ เพราะว่าเราจะต้องตั้งเสาคู่กันค่ะ เพื่อที่จะหักมุมนะคะ ตัวคานไปอีกด้านหนึ่งค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของการตั้งเสาคู่นะคะ ความยาวของรั้วนะคะ จากหัวมุมนี้ไปถึงจนสุดแดนฝั่งนู้นนะคะ ก็จะยาวทั้งหมด 120 เมตรค่ะ เราก็จะไล่ตั้งเสามาจนสุดนะคะ แล้วก็จะทำการเสียบตัวคานรั้วค่ะ ทุกเสาของเรานะคะ เราจะต้องวัดระยะมาตลอดค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวคานรั้วนะคะ หลุดจากบ่าของตัวเสาค่ะ ราคาของเสาแต่ละต้นนะคะ ก็จะอยู่ประมาณต้นละ 200 กว่าบาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสาที่สั่งมาจาก ทางร้านที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ การตั้งเสารั้วตรงนี้นะคะ ก็จะแตกต่างจากการตั้งเสารั้วที่อื่นที่ทางทีมงานแม่น้องซันทำมาค่ะ เพราะว่าจะต้องมีการ ขุดหลุมเทฟุตติ้ง หรือว่าเทปูนรัดต้นตีนเสาก่อนค่ะ แต่ตรงนี้นะคะ ดินที่เป็นหินแล้วก็หน้างานที่ค่อนข้างทุรกันดารพอสมควรค่ะ ห่างไกลน้ำแล้วก็ไฟนะคะ ทางท่านเจ้าภาพก็โอเคค่ะ สำหรับพื้นดินที่เป็นหินตรงนี้นะคะ การตั้งเสา ไม่น่าจะมีการยุบตัวค่ะ เพราะว่าดินด้านล่างนะคะ จะเป็นแผ่นหิน แล้วก็แน่นหนาพอสมควรค่ะ สำหรับใครที่จะทำรั้วหรือว่าตั้งเสาแนวนี้นะคะ ก็สังเกตดินดีๆค่ะ ถ้าเกิดว่าดินเป็นหินแบบนี้ก็สามารถทำตาม ขั้นตอนของทีมงานแม่น้องซันค่ะ ถ้าเกิดว่าดินอ่อนนะคะ เป็นดินทรายก็แนะนำให้ เทปูนช่วยนะคะ ในการตั้งเสาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนของการทำงานของทีมงานแม่น้องซันนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการใส่คานรั้วค่ะ